ต้องคุยกันให้สนิทแนบแน่นว่าเฮ้ยอยากได้อารมณ์นี้ในหนังฉากนี้ช่วยช่วยช่วยถ่ายทอดออกมาหน่อยนะฮะแล้วก็ทำความถี่อันนี้นำเสนอเรื่องความถี่ของการตัดต่อมันอาจจะเป็นตัวช่วยที่ทำให้คนดูจากที่เขาดูแล้วเบลอๆเขาเห็นเป็นคลาสที่บรรยายขึ้นมาแล้วเขาจะได้รู้ว่าอ๋อสองคนนี้กำลังมี reaction ซึ่งกันและกันภายใต้การบรรยายอยู่ นะอันนี้ก็ฝากหน่อยคือของคุณเนี่ยเรื่องของคุณเนี่ย มีปัญหาเกี่ยวเรื่องการแสดงซึ่งไม่อยากโทษเลย เข้าใจเข้าใจแต่ละคนก็ฉันก็มาเรียนกันแล้วก็ถูกเป็นนักแสดงจำเป็นกันไปแล้วจะให้กูแสดงอารมณ์อะไรไปลึกซึ้งอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะแต่ตอนนี้เนี่ยเมื่อเรารู้ข้อจำกัดตรงนี้ในเชิงภาพยนตร์เนี่ยนะคะเราต้องมาหาทางแก้ไขผ่านช็อตภาพ การออกแบบเขาเรียกว่าการออกแบบช็อตออกแบบการแสดงซึ่งมันก็ไปอยู่ในสูตรที่ว่าด้วยการกำหนด blocking ซึ่งตรงนี้มันเป็นศาสตร์ขั้นเทพเหมือนกันนะฮะ คือถ้าบางคนนะหนังเหนิงกูไม่เคยดูเลยไม่เคยมีปฏิสัมพันธ์กับสื่อทางด้านภาพยนตร์เลยเนี่ย มันนึกไม่ออกจริง มันนึกไม่ออกบอกไม่ถูกแล้วมันก็เคาะป๊อกออกมาเป็นอย่างเงี้ยคือแบบอันนี้คงได้แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยสื่อสื่อตัวนี้ที่คุณผลิตขึ้นมาเนี่ยนะคะมันอ่อนด้อยเกี่ยวกับเรื่อง การออกแบบช็อต การกำหนด blocking การแสดง เพื่อที่จะเข้าไปแก้ปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง การแสดงที่แสดงออกมาไม่ได้ออกมาไม่ได้เพราะไม่ใช่นักแสดงมืออาชีพหรือไม่ได้ผ่านการเรียนการแสดงมาก่อน นะคะ อันนี้เนี่ยถ้าจะให้บรรยายจริงเกี่ยวกับเรื่องช็อตภาพอะไรเนี่ยโอ้โหมันเป็นศาสตร์ใหญ่เลยฮะจริงๆมันเข้าไปแก้มันเข้าไปชำแหละได้หมดเลยนะคะถ้าเราจะเอามาช่วยเริ่มจากการถ่ายทำแล้วนำไปสู่เรื่องของการตัดต่อต่อและที่การตัดต่อจะทำอะไรไม่ได้เลยถ้าการถ่ายทำส่งมาแบบช็อตจำกัดมากเลยว่าโป๊ะโป๊ะมีแค่นี้ ตัดให้ตายก็ตัดไม่ได้มันก็ต้องโป๊ะโป๊ะตามไปเพราะฉะนั้นมันจะต้องเนรมิตมาตั้งแต่ตอนเป็น production ถ่ายทำนะคะการการมีช็อตภาพต่างๆเนี่ยอย่างฉากหนึ่งเนี่ยเป็นฉากที่น่าแนะนำมากๆเพราะว่าคุณทำให้คนดูตายด้านมากเลยก็ไม่รู้จะดูกันทำไมมันมันบรรยายอะไรกันแล้วก็ทำซ้ำอีกนะคือแบบไอ้มุมภาพผ่านไหล่ของคุณน่ะ point of view อ่ะแทนที่จะเป็นมุมเปลี่ยนไปซ้ำอีก production ราคาถูกอีกนะฮะมาอีกแล้วสูตรนี้นะคะเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้เนี่ยมันก็เลยเป็นจุดที่แบบทำให้คนดูเนี่ยมันไม่พัฒนาตามไปด้วยจริงๆแล้วฉากหนึ่งมีความสำคัญมากเลยเพราะเขาเปิดตัวละคร แล้วต้องการให้รู้ว่าอาจารย์เต้ยเนี่ยระหว่างบรรยายไปเนี่ยมีแม็กมาให้กำลังใจ อาจารย์เต้ยเนี่ยสอนทางด้านเกี่ยวกับการออกแบบ นะฮะเพราะฉะนั้นคุณต้องมี timing มีลีลาภาพ สมมุติจะเอาอลังการหน่อยเนี่ยเริ่มจากแบบ dolly อาจารย์เต้ยพูดอย่างเงี้ยแล้ว dolly ออกมาเห็นคลาสเรียนทั้งหมด อาจารย์เต้ยกำลังจะบรรยายอะไรก็ไม่รู้สายตาติ๊กไปที่ใครสักคนหนึ่งภาพตัดไปนั่นคือแม็ก แต่แม็กอยู่ท่ามกลางนักนักศึกษาหลายคนอยู่ยังไม่รู้แม็กคนไหนอาจจะเป็นคนใดคนหนึ่งในกลุ่มนี้ซะละมั้ง แต่แล้วอาจารย์เต้ยก็บรรยายต่อไปด้วยจุดของการออกแบบซึ่งถ้าให้ถ้าเก๋ไก๋นะมันจะต้องมีการบรรยายที่แบบว่ากิ๊กกิ๊กอะไรบางอย่างเอาไว้เป็นนัยยะที่จะพูดเกี่ยวกับเรื่องว่าเออการออกแบบบางอย่างเนี่ยมันก็มีได้หลายมุมมองความคิดอะไรเงี้ยบางคนอาจจะคิดว่าตรงนั้นดีอะไรอย่างเงี้ยพออาจารย์เต้ยพูดไปถึงอะไรมันจะเป็นสื่อนัยยะ ตัดไปแม็กอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหถ้ามันได้อย่างนี้นะ สุดยอด ฉากนี้จะเปิดตัวละครให้เห็นถึงอาจารย์เต้ยและแม็ก ซึ่งทั้งสองมีอะไร something คนดูจินตนาการได้คร่าวๆแล้ว <laughs> Love Affair ชัวร์ ไม่ใช่แค่อาจารย์ and ลูกศิษย์ นะฮะคือดิฉันก็ขอ over อีกเพราะว่าจริงๆในหนังมันควรมีแต่มัน ทื่อ มึนตึบ เร็วตายด้านและ production ราคาถูกมาก คือใช้มุมซ้ำ พี โอ วี ผ่านไหลไปนะฮะก็ก็เลยเป็นจุดที่ทำให้ exposition ดูไม่ค่อยดี และแล้วก็มาถึงฉากต่อไปของคุณซึ่งเป็นเป็นฉากสำคัญเลยนะตอนนี้ตัวเอง mark เอาไว้เลยนะคะว่าในในส่วนของคุณที่คุณพยายามให้สามคู่ต้องคอมเมนต์อาจารย์เต้ยและแม็ก นะฮะ จริงๆสามคู่นี้ถ้าเป็นตัวเองนะฮะคิดนะว่า ตามหลักหนังคุณเนี่ยคุณอยากจบแบบ ปริศนาให้ไปคิด นะฮะตอนนี้ไอ้อยากจบแบบนี้เนี่ยสูตรหนังที่อยากจบลักษณะนี้ คุณต้องแข็งแรงมากๆกับการส่งก่อนจบมา วิธีเลือกของคุณในการเล่าเรื่องคุณต้องการส่งเรื่องมาก่อนจบผ่านสามคู่ที่คอมเมนต์อาจารย์แม็ก กับเต้ยเอ้ยอาจารย์เต้ยกับแม็กเอาเพี้ยนไปเลยนะฮะเพราะฉะนั้นสามคู่นี้เนี่ยคุณคุณเหมือนมีเป้าหมายนะตอนที่คุณเขียนมาเนี่ยพยายามจะบอกว่ามันมีทั้งอคติมันมีทั้งอะไรต่ออะไรที่คุณใส่มานะฮะแต่ถ้าเป็นดิฉันนะ คู่คู่แรกเนี่ย ถ้าคุณบอกว่าคู่แรกจะส่งมาให้เกลียดเลย ก็เป็นขั้วของความไม่ชอบไม่ชอบคู่คู่รักที่เป็นรักร่วมเพศแบบนี้เม้นในเชิงแบบรับไม่ได้ คู่ที่สอง อาจจะเป็นในลักษณะที่ก้ำกึ่ง เหมือนเถียงกันสองคนเช่นคนนี้บอกว่าไม่ไปว่าอะไรเขาก็อะไรอย่างเงี้ยนะ คู่ที่สามอาจจะเป็นแบบว่า รับได้เลยหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วแล้ว แล้วพอไอ้คู่ที่สามเนี่ยนะมันอาจจะแรงหน่อยเพราะเดี๋ยวมันจะส่งต่อไปเจอพ่อแล้ว หรือคู่ที่สามมันอาจจะมีอะไรเชื่อมโยงเพราะมันมีมันมีฉากภาพที่คุณบอกว่าไปนั่งรถก่อน ไอ้ตอนไปนั่งรถนี่แหละมันเป็นฉากที่เราเอาไว้ เป็นจุดค้านระหว่างสองคนคือจางเต้ยกับแม็ก ถ้าเจอสามคู่เม้นผ่านคนดูให้คนดูได้รับรู้มาแล้วเนี่ย พอมาถึงนั่งรถเนี่ยไอ้ซีนที่จะต้องสตาร์ทรถออกไปเพื่อจะไปหาพ่อเนี่ยมันต้องเป็นความขัดแย้งแน่ๆความขัดแย้งนี้มันน่าจะมี volume หรือมีคุณภาพออกมาในเชิงของการที่ไปเชื่อมโยงกับไอ้สามคู่ที่คอมเมนต์มาก่อนอย่างสมมติอันนี้สมมุติให้นะว่าถ้าสมมติคู่สุดท้ายของการคอมเมนต์เนี่ย ทั้งสองคนเกิดทะเลาะกันเลยไอ้คนหนึ่งไม่เห็นด้วยคนหนึ่งเห็นด้วย และไอ้คนไอ้คนที่เห็นด้วยอาจจะด่าคนไม่เห็นด้วยหรือไอ้คนที่ไม่เห็นด้วยอาจจะแบบว่าท้วงติงอย่างหนักไปแล้วภาพก็ตัดมาช็อตที่อาจารย์เต้ยเข้ามานั่งในรถกับแม็ก แล้วก็ทำ production ราคาแพงหน่อย ถ่ายรับด้านหน้า ไม่ได้ถ่ายรับด้านหลัง หรือถ่ายทีละครั้งนั่นก็คือ เต้ยไอ้ขอโทษแม็กจะขับรถตากล้องก็ไปรับแม็กพูด พอเต้ยตอบแม็กตากล้องก็มาอยู่ตรงรับไม่ใช่มาด้านหลังโชว์เบาะชมพู คือคือคือที่ที่ที่นี่เพราะว่าเวลาคุณดีไซน์ช็อตบางช็อตเนี่ยมันเห่ยๆเนี่ยมันจะติดตาคนดูคือคือคือจะติดตาด่าไงถ่ายทำไมวะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะดิฉันก็เลยติดตาให้เบาะข้างหลังว่าแหมชมพูสีชมพูเนี่ยความจริงโอเคนะก็เลยว่าเออเลือกรถสีชมพูหน่อยๆรักร่วมเพศมีนัยยะชอบนะเออดูมีครีเอทีฟ แต่มุมกล้องรับด้านหน้าหน่อยสิแล้วก็ควรจะให้มันมี conflict ระหว่างการโต้เถียงกันของสองคนหน่อยก่อนที่จะไปพบพ่อซึ่ง dialogue ตรงนี้จะมีความสำคัญมาก เพื่อจะไปรองรับตอนจบที่ให้พ่อเดินหน้าตูดหมึกลงมาเนี่ย นะฮะหรือจะให้พ่อเดินหน้าหลั่นล้าหรือพ่อจะเดินแบบว่ามีอะไร เป็นมูดออกมามันต้องมีฉากนี้มาเป็นตัวรองรับก่อน นะฮะ มันเฟลไง ไอฉากเนี้ย มันเฟลไปหน่อย จริงๆฉากนี้ของคุณเนี่ยฉากรถสีชมพูของคุณเนี่ยนะถ้าเราดูตามทางเรื่องกับการวางแผนเขียนบทกำหนดฉากของคุณเนี่ยนะฮะ ไปไปมามา ฉากนี้เนี่ยกึ่งๆจะนำไปสู่ไคลแม็กซ์เลยนะ มันเป็นเหมือนตัวที่แบบว่ากำลังพัฒนาความขัดแย้ง ขยายผลสูงสุดเพราะคุณเข้าใจใช่ไหมฮะไคลแม็กซ์นี่คือความขัดแย้งที่ขยายเต็มที่ถึงได้เป็นจุดสูงสุดแล้วก็ว่าด้วยบทสรุป ตอนนี้เนี่ยถ้าคุณเนี่ยทำให้มันเป็นได้เนี่ยเรื่องของคุณจะมีมิติเพิ่ม อันนี้มิติของคุณเลยแบบ ลวงๆหลอนๆยังไงไม่รู้ไปเลยนะคะความจริงที่มันมีวิธีที่ทำให้เรื่องเนี่ยมีจุดที่ส่งไป ได้ชัดเจนและตรงกันนี้แล้วมันจะไปรับกันดีด้วยเหมือนแบบไอ้สามคนสามคู่คอมเมนต์ที่คุณพยายามจะทำเป็นแบบว่าไอ้สองคนนี้ไม่ได้ยินหรอก ไม่ได้ยินหรอกแต่คนดูกูได้ยินและกำลังติดตามเรื่องอยู่แล้วเราก็อยากจะไปล้อรับกับฉากนี้มากนะคะและฉากจบเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย คุณคุณคุณทำให้พ่อดู เคร่งขรึมและดูเหมือนแบบ จะฟันธงว่ารับไม่ได้เป็นตอนจริงๆมันไม่ถูก ฉากนี้จริงๆมันเป็นฉากแบบเปิดให้คนเขาเขาคิดอ่ะ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นพ่อควรจะคอมโพสมาด้วยอาการ
ปกติ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมันเป็นวิธีการถ่ายวิธีการ casting เลือกด้วย เลือกตัวพ่อด้วยนะฮะมันมีหลายๆอย่างอ่ะมันมาด้วยอาการแบบเคร่งขรึม ทะมึนทึน ดูจะเป็น negative มากกว่าแล้วมันก็เลยทำให้ไอ้คุณค่าหนังซึ่งคุณจริงๆคุณต้องการทำตอนท้ายแบบโล่งๆโปร่งๆเพื่อให้คนดูไปคิด ประมาณนะฮะอันนี้อันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องของการ casting เลือกผิด <laughs> คือเลือกพ่อหน้าเคร่งไป และประประประจวบเหมาะกับการรับภาพจากบันไดมาอะไรอย่างเงี้ยมันดูทะมึนทะมึนมันดูอะไรไปนะฮะซึ่งดิฉันค้านสุดตัวเลยว่าหนังของคุณไม่ได้เปิดช่องตอนท้ายไว้เพื่อจะไปชี้ทางชี้นำใครแต่คุณเหมือนกับบอกว่าเอาไปคิดสิไปคิด แต่การไปคิด ทุกๆครั้งของการปิดหนังด้วยวิธีนี้ คุณอย่าทำให้คนดูคนดูเดินแล้วเวิ้งเวิ้งออกไปแล้วแบบ กูคิดยังไงไอ้กูโง่เปล่าถามคนอื่นดีไหมไม่ไปถามกลับบ้านไป ถ้าถ้าคุณปล่อยคนดูเป็นแบบนี้นะฮะ สงสารมากเลยสงสารหนัง แล้วก็สงสารถึงตัวผู้ผลิตด้วยคือคุณค่าหนังมันมันจะไม่บังเกิดไง คนดูมันพร้อมจะทิ้งลงขยะเพราะว่าคิดไปแล้วคิดไม่ออกคิดทำไม ทิ้งลงขยะดีกว่าหนังเรื่องนี้ไม่ติดอยู่ในความคิดเขา หนังที่ดีมันเป็นหนังที่ควรจะติดอยู่ในความคิดของของคนดูตลอด ว่างๆเผลอๆมันโผล่มาให้คิด หรือไปเจออะไรกระแทกใจเอ้ยมันเหมือนหนังเรื่องนั้น คุณค่ามันอยู่ตรงนี้คุณตอนนี้ของคุณเนี่ยดิฉันดูจบ เออเดี๋ยว ทิ้งขยะดีกว่านะ คือมันพร้อมทิ้งไง นะอันนี้ก็ฝากไว้นะคะเพราะพยายาม อธิบายเนื่องจากหลายๆคนคือคือปัญหาเนี้ยเป็นปัญหาที่เกิดตัวเองเจอบ่อยนักศึกษาตอนจบให้คิดมันเท่ มันเป็นความท้าทายของผู้ผลิตภาพยนตร์อยากทำ กระหายอยากทำมานานแล้วบางคนเนี่ยพูดอย่างนี้นักศึกษาบอกผมผมเนี่ยอยากคิดเรื่องให้คุณหญิง เราเข้าใจเลยแต่แต่แต่คุณเนี่ยอย่าไป appreciate ตัวคุณในฐานะผู้ผลิตนึกถึงคนดูด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นก็ขอติงนะคะว่าตัวพล็อตเนี่ยโอเคน่าสนใจการตั้งชื่อ perception ของคุณจะตอบโจทย์ได้ดีถ้าตัวหนังมันสามารถสำแดงออกมาได้ด้วยนะคะแล้วก็เรื่องของ acting อันนี้อันนี้ย้ำเป็นตอนปิดท้ายนิดนึงนะฮะถ้าคุณต้องไปเจอปัญหาคือผู้แสดงเนี่ย เล่นได้ไม่ดีนะนะฮะ คุณต้องใช้ความสามารถของภาพเข้าไปช่วยเพิ่มขึ้น นะตอนนี้เนี่ยจะให้อธิบายโอ้โหช็อตต่อช็อตจริงๆถ้าคุณมาอยู่ทั้งวันเนี่ยอธิบายได้เลยนะเพราะคิดภาพไว้ให้เรียบร้อยหมดแล้วว่า มันน่าจะถ่ายยังไงแต่ตอนนี้เนี่ยบางทีเราเราไม่รู้มันก็เลยทำให้ไอ้ความที่นักแสดงเขาเล่นไม่ดีเนี่ยมันถูกฉายชัดในหนัง อิทธิพลของการถ่ายทำภาพยนตร์โดยเฉพาะอย่างยิ่งการถ่ายทำและการตัดต่อเนี่ยบางทีมันเข้ามาเสริมช่วยได้เช่นเราตัดช็อตอย่างอย่างกรณีเนี่ยนะฮะคุณอยากได้เดินมาแล้วชนกันแบบนี้นะคะ เขาเดินมาเนี่ย แล้วเขาคุยกัน แล้วเขาแสดงท่าทีให้รู้ว่าเป็นตุ๊ดหรือว่าเป็นรักร่วมเพศ จริงๆมันมีนะฮะเดินมาไกลๆเสียงมาก่อนเราอัดเสียงเป็น เอ ดี อาร์ อย่างเงี้ยนะฮะเดินมาไกลๆแล้วแบบว่าได้ยินเสียงกันแล้วแบบคือคือคือสวยอะสวยเอาสวยไงเอาไกลๆสวยๆมาฟุ้งๆเทเล่หน่อยๆถ้ามีเลนส์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วแล้วระหว่างพูดอาจจะพูดกันธรรมดาแต่ไปถึงจุดหนึ่งที่พูดแล้วก็แบบขยี้อารมณ์คนดูเนี่ยอาจจะแบบจับมือซบกันหน่อยแต่ในขณะเดียวกันพอพูดมามันเขาเขาเรียกว่า react ของคู่รักร่วมเพศที่จะถูกเปิดมาให้คนดูรู้ก่อนที่จะเดินมาชนชนแล้วมาผ่านไอ้สามคนที่เห็นเนี่ย โอ้โหมันต้องออกแบบดีอ่ะ มันต้องออกแบบแบบว่าต้องคิดต้องต้องคิดไปถึงในใจคนดูอย่าให้คนดูเนี่ยรู้สึกยังไงกับรักร่วมเพศ คู่นี้เอออันนี้เป็นคำถามอยากถามอีกคุณเปิดมาเปิดตัวสองคนในหนังคุณอยากให้คนดูรู้สึก
คือถ้าเอา
ชื่นชมในรักของเขาหรืออีหมันไส้อีตุ๊ดอะไรแบบหรืออะไรยังไง
จะเป็นแบบหลังครับหมั่นไส้เพราะทั้งสามคู่ใช่ครับทั้งสามคนใช่
จะให้ตลอดเลยป่ะหมันไส้ตลอดเลยป่ะ อ๋ออันนี้ก็ชัดอย่างหมันไส้ตลอดนี่ แม็กแม็กมึงต้องเล่นหน่อยแม็กมึงต้องแบบว่าตุ๊ดแตกหน่อยในการที่มีท่าหน้าหมันไส้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะในขณะที่อาจารย์เต้ยนี่อาจจะแบบว่า ดูนิ่งๆหน่อยแต่แม็กเป็นคนจัดเต็มมานะบางทีมันต้องไป research นะ research ตุ๊ดเนี่ย คำว่า research คือแบบว่าเออมันมีมันมีมันมีมุกไหนที่คนดูดูแล้ว hook แล้วแบบ อี อีนี่แบบน่ารำคาญรักร่วมเพศเลยเพราะอันนี้มันดูแล้วอึมๆไงมันดูแบบแต่แต่ในใจรู้ว่าทางหนังอะมันต้องมีแต่ของคุณพอมันไม่มีปั๊บเนี่ยอันนี้ต้องโทษผู้กำกับอย่าไปโทษนักแสดงนะผู้กำกับต้อง ต้องไปมีคล้ายๆกับมีภาพมี reference เผลอๆคุณอาจจะมีหนังเป็น reference มาให้ดูกันในกลุ่มโดยที่ให้นักแสดงดูเลยแบบอยากได้อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย มาแล้วหมั่นไส้แบบเนี้ย ถ้าถ้าพูดกันด้วยวาจามันไม่ได้ไงเออเดินแล้วบิดตูดหน่อยนะหรือเดินแล้วแบบว่าเออซบบางทีแบบอ่ะเอา reference หนังมาดูเอาประมาณอย่างเงี้ย แล้วดูแล้วคนจะหมั่นไส้เลยนะฮะต้องทำต้องทำงานหนักกว่านี้ฮะอันนี้มันเป็นลักษณะของการฉาบฉวยแล้วก็ได้งานที่ตัวคุณภาพมันไม่มาตอบโจทย์หนังแล้วหนังของคุณนี่ต้องการมากเลย นะคะมันนี้ตรงนี้มากเพื่อจะเข้าไปปรุงแต่งในหนังแล้วมันทำให้เกิดการตอบรับได้นะคะ
ครับขอบคุณครับอาจารย์จงครับ ผมมีเพิ่มเติมอะไรนิดหน่อยนะครับ คือ ไม่อยากจะ ผ่านไปนะฮะ คือไหนๆก็มาเรียนกันแล้วเนี่ยโอเคมันแล้วก็เห็นคุณภาพของหนังแล้วอย่างเงี้ยมันผมก็ไม่สบายใจ นะฮะ คือต้องพูดอย่างนี้ก่อนว่า คือถ้าเราเขียนเรื่องราวดีเนี่ยนะฮะ มาแล้วนะชนะไปแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ทีนี้เรื่องมันหลวมมากเลย ถ้าเรื่องประเด็นอย่างเงี้ยเราไม่ได้คิดว่า มันเป็นเรื่องของไม่ใช่เป็นเรื่องของ perception แล้ว ที่คุณบอกว่าทุกคนต้องยอมรับ เนี่ยประเด็นอยู่ตรงนั้นมันต้องยอมรับคืออย่างน้อยต้องมี space ให้คนกลุ่มนี้ นะที่เป็นสีเทาๆเนี่ยอยู่ต้องมี คุณจะไฟท์ให้กับคนกลุ่มนี้ นะเพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยตัวละครของคุณเนี่ยผมก็คิดว่ามันไม่จำเป็นต้องเป็นตุ๊ดที่แบบออก อาการขนาดนั้นเพราะว่าธรรมดาปกติแต่ คำพูดนะฮะหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันออกมาเนี่ยมันมันมันแสดงถึงคนที่มีนิสัยอย่างนั้น เพราะฉะนั้นบางทีผมผมมองข้ามไปเรื่องของอาการพวกนี้บางทีมันไม่จำเป็นนะฮะเพราะยิ่งอย่างนี้เนี่ยมันยิ่งมีความลึกใหญ่นะว่าโอเคอย่างน้อยพ่อก็ไม่รู้แต่นี้มันเป็นเรื่องที่ตัวละครมันต้องต่อสู้เพราะฉะนั้นเรื่องของคุณเนี่ยบอกคุณนำเสนอไอเดียความคิดเนี่ย มันต้องต่อสู้เรื่องความคิด ว่าเอ้ยเรานี่คนกลุ่มนี้มีความคิดอย่างนี้ พ่อมีความคิดอย่างนี้ คุณต้องหาตัวที่มีตัวขัดแย้งสักคู่หนึ่งอะขัดแย้งกับ กับแฟนก็ได้ขัดขัดแย้งกับพ่อก็ได้หรือแม้กระทั่งทั้งสองคนก็ได้นะเพราะอะไร เพราะว่าเอ่อคุณอยากจะเปิดเผยแต่อาจจะเป็นแฟนคุณไม่ต้องการให้เปิดเผยหรือคุณไม่ต้องการจะเปิดเผยแต่แฟนคุณต้องการให้เปิดเผยแล้วก็ ขัดแย้งกับพ่อพ่อซึ่งไม่เห็นด้วยเลยอะไรอย่างเงี้ยมันต้องมันต้องเป็นเป็นสภาวะที่คุณเนี่ย ต่อสู้อย่างมากอย่างเงี้ยนึกออกไหมและในที่สุดแล้ว ผลออกมาเนี่ยคือการต่อสู้เนี่ย ต้องยอมรับ นะคุณจะเปิดปิดด้วยเอ่อเอ่อคุณจะปิดเรื่องหรือคุณจะเปิดเรื่องแบบแบบไหนล่ะเอ่อคุณจะ เป็นลักษณะเปิดเปิดให้คนดูคิดเองหรือว่าคุณจะสรุปว่าพ่อต้องยอมรับหรือว่าเป็นชัยชนะของคุณของของคนกลุ่มนี้ นะครับคุณต้อง develop บทให้มันแน่นกว่านี้อีกเพราะฉะนั้นเรื่อง production เนี่ยบางทีผม skip ไปเลยผมผมไม่ได้สนใจแต่ ตรงนี้ไอเดียมันต้องมามาก่อนคิดถึง output มันก่อนว่าคุณจะเขียนสคริปต์เนี่ยคุณต้องการอะไร นะแล้วก็มันถึงได้อาจจะไปเขียนไอ้ตัวเอ่อไอ้ title มันชื่อเรื่องมันเนี่ย เพราะว่าไอ้ตรงนี้พอมันอ่อนปุ๊บทุกอย่างเนี่ยมันมันหมดเลยมันมันลงไปหมดเลย นะฮะมัน ไม่รู้จะดึงขึ้นมาได้ยังไงเนี่ยถ้าเกิด เนื้อหาคุณดีปุ๊บเนี่ย production skip ไปเลยไม่ต้องพูดถึง นะฮะ ของคุณต้องมี ต้องต้องต้องดีเบตเยอะต้อง ต่อสู้กันทั้งความคิดอะไรพวกนี้ต้องต่อสู้แล้วก็ถ้าคุณไม่ไม่มีตรงนี้นะเรื่องคุณแห้งเลยนะครับไม่มีสีสันนะครับ เอ่อคุณอาจจะต้องมี บท แบบต้องจูบกันสักนิดนึงไหมหรืออะไรอย่างนี้เพื่ออย่างน้อยอ่ะมันต้องนะขายเป็นเป็นแต่ถ้าคุณพูดหนึ่งนะมันเป็นฉากขายนะ มันจะเมื่อไหร่จะจูบกันเนี่ยมันจูบกันมาเนี่ยเอออะไรอย่างเงี้ยจริงมันไอ้หนังพวกนี้มันเป็นฉากขายของทุกอันเลยไม่ว่าจะเป็นพวกทอมพวกหนังที่เป็นเพศที่สามเป็นผู้ชายเนี่ย คุณลองพยายามหาแต่ว่าไม่น่าเกลียดนะต้องอย่าทำน่าเกลียดเพราะว่าบางคนมันก็แบบดูแล้วมันก็รับไม่ได้แต่ว่ามันต้องมีชั้นเชิงในการนิดนึงอะนะอย่า obvious มากเลยคุณต้องเข้าใจว่าสังคมทุกสังคมไม่ได้เอ่ออะไรนะทุกคนไม่ได้เปิดรับหมดอะนะฮะเพราะฉะนั้นต้องมีวิธีการยังไงที่จะ คนกลุ่มหนึ่งเนี่ยให้ยอมรับไอเดียตรงนี้อันนี้สำคัญนะ เวลาคุณคิดเรื่องขอให้คุณคิดให้เยอะมากกว่านี้นิดนึง แล้วก็หนังมันจะมีความลึกมีมิติมากขึ้นนะครับ
คือคือลืมลืมพูดไปนิดนึงนะตอนตอนฉากสุดท้ายที่มันเป็นนกบินเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยทางหนังคุณเนี่ยเมื่อคุณจบด้วยภาพสื่อสัญญาบางอย่างเกี่ยวกับนกบิน
ครับ
มันก็คือไปตอบโจทย์ซีนก่อนหน้าอันว่าด้วย พ่อไม่น่าเห็นด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะแม้ว่าพ่อไม่ได้พูด แต่ทางหนังเนี่ยมันเหมือนชี้นำ มันจะเป็นคล้ายๆกับชี้นำพ่อไม่น่าเห็นด้วยแต่พ่อไม่ต้องพูด เพราะฉะนั้นเนี่ย พ่อเดินลงมา มุมกล้องตัดไปเห็นสองคนแทนสายตาพ่อเห็นสองคนกำลังคลอเคลียอยู่สองคนไม่รู้นี่พ่อเห็นพอพ่อมาถึงจังหวะที่จะเห็นสองคนอาจจะมีปฏิกิริยาแบบว่า เออ ผ่อนจากอาการที่เมื่อกี้อีออกันมากหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะจนกระพ่อเดินจังหวะพ่อเดินมาเขาเรียกว่า บีดมันต้องประมาณสี่ห้าบีดเนี่ย แต่ของคุณล่อบีดเดียวเลย เดินเดินจากบันไดจากตรงมาเลยนั่งเลย บางทีมันไม่ได้อ่ะมันไม่ได้ อย่างเงี้ยมัน require beat เนี่ยมันต้องมี beat มากกว่านี้เพื่อ beat จะเป็นตัวสัญญาบางอย่าง นะฮะให้ให้ให้กับคนดูเนี่ยได้เห็นแล้วมันถึงจะไปจบลงด้วยนกสองตัวบินสู่ท้องฟ้าซึ่งสื่อให้รู้ว่า ถึงพ่อจะไม่เห็นด้วย ฉันก็จะบิน เคียงคู่กันไปอะไรประมาณนี้นะฮะเพราะฉะนั้นช่วยช่วย ช่วยให้มันออกมาหน่อยไอ้ไอ้อารมณ์ของบีดแต่นี่พอมันมีบีดตั้งแต่ตอนกำกับ บีดมันก็จะส่งต่อมาตอนตัดต่อแต่ถ้าไม่มีบีดตอนกำกับตอนถ่ายมาเลยทุกอย่าง จบด้วยประการอะไรทั้งปวงเหมือนที่เห็นนะฮะก็เลยฝากไว้ด้วยกัน
ขอบคุณอาจารย์ครับ ก็มีข้อสังเกตอยู่จริงๆก็คือทั้งสองกลุ่มก็คือ เอ่อเป็นพอเป็นหนังสั้นนี่การวิเคราะห์ตัวละครเนี่ยสำคัญมากนะครับคือการวิเคราะห์ detail รายละเอียด ความต้องการของจิตใจของเขา เพราะถ้าความต้องการในจิตใจเขาไม่ชัด มันก็จะไม่เกิดคอนฟ lict ใช่ไหมทั้งสองเรื่องเนี่ย ทีนี้เรื่องนี้ก็เหมือนกันถ้า ถ้าเราให้เห็นว่า ความต้องการหรือคอนฟ lict เนี่ยมันเกิดอยู่ที่ใครในเรื่องนี้มันมันเกิดอยู่ที่ตัวสองคนนั้นหรือเปล่าหรือสองคนนั้นคอนฟ lict ที่กลัวพ่อจะไม่ยอมรับ แต่ในเรื่องนี้มันเป็นคอนฟ lict เหมือนเหมือนสองอย่างปนกันอยู่ใช่ไหม คอนฟ lict ของสองคนนี้ก็คือ สามสามกลุ่มคนนั้นนะที่มาพูดถึง มันเปรียบเสมือนในในอยู่ในจิตใต้สำนึกของคนนั้นคิดอยู่ตลอดเวลาในวันนั้นนะว่าจะต้องบอกพ่อ เวลาของเรื่องจริงๆก็คือเวลาเดียววันที่จะไปบอกพ่อใช่ไหมแต่เราไปจับเอาสามเหตุการณ์นั้นนะมารวมใส่อันเดียวกันเลยทำให้คนไม่เชื่อนะดูแล้วจะไม่ค่อยเชื่อว่ามันจะเกิดอะไรได้นักหนาสามเหตุการณ์พร้อมกันในขณะที่เดินผ่านไป ดังนั้นไอ้สามเหตุการณ์นี้มันอาจจะเป็นเรื่องของจิตใต้สำนึกที่เขาคิดขึ้นมาก็ได้นะ วิธีการเล่าเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะแต่เป็นเวลาที่สำคัญที่ทำให้เขาเกิดคอนฟ lict หนักว่าจะบอกกับพ่อดีไหมหรือว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อไปบอกพ่อในเวลานั้นในวันเดียวใช่ไหม อันนี้เวลาของเรื่องก็สำคัญนะถ้าเราคิดว่าอันนั้นเรามันนำนำเสนอยากมันเป็นการคิดหรือว่าจิตใต้สำนึกอะไรพวกนี้ ก็จะต้องให้มีเพิ่มฉากขึ้นมาอีกแล้วนะว่าเขาไปเจอสามเหตุการณ์คนละที่กันใช่ไหม อันนี้ก็ต้องต้องดีแล้วฉากเปิดเรื่องนี้จริงๆแล้วผมว่าพวกเราเคยดูหนัง Brokeback Mountain นะจริงๆเขาก็จะไม่แสดงอะไรชัดเขาจะ ส่งสัญสัญญาอะไรบางอย่างเล็กๆนะสายตาการสบตากันสถานที่ต้องเป็นที่ที่วันที่จะไปบอกพ่อนี่จะต้อง ทำให้รู้เลยว่าสองคนนี้รักกันมานานจะต้องเป็นส่วนตัวนะจะต้องเป็นในที่ที่ส่วนตัวไม่ใช่ที่สาธารณะแต่เรื่องนี้เราเอาไปที่สาธารณะเยอะนะเพราะว่าการพูดกันใน เรื่องแบบนี้เนี่ยมันจะต้องเป็นเรื่องส่วนตัวมากๆแต่แต่ในรถยนต์เนี่ยผมก็ยังชอบว่าเป็นส่วนตัวได้ในการพูด พอส่วนตัวแล้วเราก็สามารถที่จะทำฉากอะไรก็ได้ที่เหมือนที่อาจารย์รักษาคิดถึงว่าเขาเนี่ยรักกันหรือว่ามีฉากพิเศษอะไรขึ้นมาเพิ่มใช่ไหมว่า เออเนี่ยเขารักกันแล้วเขาก็จะต้องไปบอกพ่อแม่พ่อเขาในวันนี้ส่วนพ่อจะบอกยังไงก็ถ้าเราตั้งใจบอกว่าเขาไปคอนฟ lict กับพ่อแต่อันนี้ก็ไม่ได้ตั้งใจให้คอนฟ lict กับพ่อใช่ไหมแต่ไปคอนฟ lict กับจิตใจของตัวเองว่าจะบอกดีไหมสองคนนะนะ อันนี้ก็คือ การวิเคราะห์ตัวละครนะมันก็จะมีผลต่อการดีไซน์เรื่องแล้วก็พล็อต มันก็ส่งผลถึงการเลือกฉากที่จะมา มาใช้ในการถ่ายทำครับ เราพักกันก่อนสัก อาจารย์ครับเชิญครับ
ก่อนนิดหนึ่ง ไหนๆก็พูดแล้วนะครับผมว่าคุณเนี่ยจะเขียนบทได้ดีนะฮะคุณลองนะครับเออคืออย่างนี้ เออคุณก็เรียนวาทะมานะฮะเออยิ่งน่าจะมีคำอะไรต่างๆเยอะแยะมากแล้วก็หนังพวกนี้คุณลองไปดูนะครับว่าหนังที่ออกมาแนวสไตล์อย่างเงี้ยมีกี่เรื่อง นะฮะและอย่างที่อาจารย์พูดถึงพอพูดถึง Brokeback Mountain เนี่ยนะฮะคุณลองไปดูตัวอย่างนะครับคือ ผู้กำกับเนี่ยเขามีรายละเอียดมากเลยต้องบอกแล้วเห็นไหมการมองการอะไรพวกนี้คุณลองคิดดูว่า ผมก็ไม่รู้นะว่าเอ้ยถ้าเราจะชอบใครสักคนหนึ่งเนี่ยมันว่ามันมันต้องแอบมองอะไรอย่างนี้ป่ะหนังนี่มันทำได้ดีเห็นไหมไอ้รายละเอียดปลีกย่อยเล็กๆนั่นน่ะโอ้มันเยอะมากนะมันสร้างสร้างความรู้สึกผลกระทบกับคนดูเยอะพอสมควรแล้วแต่ผมก็ชื่นชมผู้กำกับแล้วโอ้โหเขาเก็บรายละเอียดพวกนี้เอออ๋อเฮ้ยเขามองกันอย่างนี้เขารู้สึกกันอย่างนี้เออ มันเป็นอีกโลกหนึ่งอะ ผมว่าคุณเนี่ยจะเขียนได้ดีเพราะ คุณมีรายละเอียดอะไรพวกนี้แล้วก็เออคุณก็มีพื้นฐานทางวาทะมาเนี่ยผมว่าลองไปเขียนแล้วก็อย่าให้เหมือนกับหนังที่เขาทำทำมาแล้วลองอีกมุมมองหนึ่งนะคุณลองผมว่าคุณจะเขียนได้ดีนะครับไหนๆก็โดนถูกตำหนิมาเยอะแล้วนะฮะให้กำลังใจสักหน่อยหนึ่งครับผม
ครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ
นะ
เราจะพักเดียว